ระวังให้ดี 4 กับดักชีวิต 1. แค่อยากได้แต่ไม่ทำ ทุกคนล้วนอยากได้นั่นนี่อยากมีอยากได้อะไรในชีวิตกันทั้งนั้น ความฝันเป็นสิ่งที่ดี แต่มีบางคนเท่านั้นที่ตื่นแล้วลุกขึ้นไปไล่ล่าความฝัน แต่บางคนก็ยังคงนอนแล้วก็ฝันต่อไป อยากรวยอยากเก่ง อยากสำเร็จไม่แปลกอะไร แต่อยากแล้วไม่ทำอะไรเลยหรือฟันฝ่า ผมว่ามันเป็นเรื่องที่แปลก และที่แปลกยิ่งกว่าคือบางคนอยากได้แบบง่ายๆ อยากเห็นผลลัพธ์แบบไวๆ อยากรวยไวก็ไปเล่นแชร์ลูกโซ่ อยากลดน้ำหนักให้ได้ไวๆ ก็ไม่ออกกำลังกายไม่คุมอาหาร หรืออยากได้ปริญญาไวๆ ก็ไปซื้อเข้ามา ผลสุดท้ายแทนที่จะเป็นผู้ได้กลับกลายเป็นเหยื่อ อยากได้ให้ลงมือทำไม่ใช่เอาแต่พร่ำเพ้อภาวนา ทุกอย่างต้องการเวลาแม้นทุกสิ่งที่เราปรารถนาก็เช่นกัน 2. ต้องรอให้รู้ทุกอย่างแล้วค่อยทำหนึ่งในเคล็ดลับความสำเร็จที่ทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วก็คือ การลงมือทำและก็ทำแบบไม่ต้องรอให้พร้อมทุกสิ่ง หรือต้องรู้ให้หมดทุกอย่างก็ได้ครับ เพราะสมมติถ้าเราจะหัดขับรถคงไม่ต้องรอให้ได้รถรุ่นใหม่ล่าสุด พวงมาลัยเบาหวิว แอร์เย็นฉ่ำมองเห็นรอบทิศทางอย่างชัดเจน หรือมีระบบออโต้เบรกด้วย คือถ้าได้มันก็ดีไป แต่ถามถ้ามันยังไม่ได้ล่ะครับ เมื่อไหร่จะได้หัดขับ หรือก่อนขับต้องศึกษาเรื่องเครื่องยนต์กลไกของรถคันนั้นอย่างถ่องแท้ ว่าขับเคลื่อนล้อไหนมีกี่สูบกี่หัวฉีดดิสเบรกหรือดรัมเบรกมี ABS หรือไม่กี่ Channel ระบบส่งกำลังเป็นแบบใด ถ้าไม่รู้จะไม่ยอมขับเด็ดขาด แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับจะได้ขับสักที และต่อให้รู้หมดก็ยังขับไม่เป็น เพราะยังไม่ได้ขับ เรียนรู้วิธีขับก่อนดีไหม แล้วสิ่งเหล่านี้มาเรียนรู้ที่หลังก็ได้ รู้ในสิ่งที่ทำให้เราทำได้ ระหว่างทางก็เรียนรู้กันไป ไม่ใช่ต้องรอให้รู้มากมาย แต่ไม่ทำ 3. มีอีโก้ กำแพงที่กั้นคนไม่ให้เข้ามาหา และไม่ให้มีการพัฒนาตัวเองก็คือกำแพงแห่งอีโก้ครับ คิดว่าตัวเองเก่งดีเด่นดังกว่าใครๆ ก็เลยยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นไม่ได้ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไม่เป็น บางคนไม่ใช่แค่น้ำชาล้นถ้วย แต่คว่ำถ้วยแบบไม่รับอะไรอีกเลยก็มี ทั้งที่โลกใบนี้เมื่อเราเก่งก็จะมีคนที่เก่งกว่า เมื่อเราดีก็จะมีคนที่ดีกว่า และมีอะไรที่กว่าเราอยู่ตลอดเวลา ความมั่นใจในตัวเองเป็นสิ่งที่ควรมีทุกคน แต่การหลงตัวลืมตนจะทำให้เป็นคนที่ถูกทิ้งไว้อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายและไม่พัฒนา 4. คิดว่ายังมีเวลา เวลายังมีไว้ทำพรุ่งนี้ก็ยังทัน ทำผิดไม่เป็นไรมีเวลาแก้ตัวแก้ไขทีหลัง ไว้ค่อยเจอกันก็ได้โอ้วันหน้ายังมีอีกตั้งหลายวัน กับดักตรงนี้ทำให้หลายคนเสียใจมาแล้วมากมายเพราะไว้ใจกับความคิดที่ว่าเวลายังพอมี ปัญหาก็คือว่าไม่มีใครรู้เลยว่าเราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ เมื่อไม่รู้เวลาว่าเหลืออีกเท่าไหร่ทำอะไรได้ก็ให้รีบทำครับเพราะเวลามันหมดเวลามันจะทำอีกไม่ได้หรือรอต่อไปทำผิดที่ผิดเวลาคุณค่ามันอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกก็ได้ อย่าให้กับดักความคิดตรงนี้มาทำให้เราชะล่าใจ เกิดก่อนไม่ได้แปลว่าตายก่อนเสมอไปเพราะความตายไม่ใช่บัตรคิว